ไปบิณฑบาตเนี่ยผมเดินไปกลับสิบกิโลเนี่ยอยู่หลายปีอยู่นะ ผมถึงเป็นคนเดินเร็วไง เดินดินลูกลังคิดดูดิหินลูกลังมันจะทรมานขนาดไหนนะ หินลูกลังก้อนเล็กๆนะ ไปกลับประมาณสิบกิโล แล้วก็พายเรือต่อเข้าไปเกาะอีก <coughs> ฝนตกก็ไม่มีร่มมัน ตากฝนไปแล้ว ไม่ใช่สบายนะ กว่าจะสร้างศรัทธาให้กับตัวเองได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ กว่าญาติโยมก็จะศรัทธาขึ้นมาอีก เวลาผมไปบิณฑบาตเนี่ย ตีสี่กว่าๆเกือบตีห้าผมลงจากเกาะแล้วพายเรือออกไปผ้าคองก็ต้องถือตลอด ผมจะยัดใส่บาตรไปเลย เออ ผมจะเดินประมาณสี่สิบห้านาทีหรือห้าสิบนาที ระยะทางประมาณห้ากิโล เพราะผมจะเดินเร็ว เดินไปเดินมามันติดนิสัยบั่นกลายเป็น ของง่ายๆไปเลย เพราะผมมันเดินจนชิน ผมก็จะไปพักอยู่ดอนปู่ตาก่อน เพราะมันไปถึงบางที ยังมืดอยู่ ผมก็จะไปนั่งสมาธิอยู่ดอนปู่ตา ประมาณสักครึ่งชั่วโมงผมต้องรอให้วัดบ้านท่านออกไปก่อน ประมาณสักยี่สิบนาทีหรือสิบกว่านาทีประมาณนี้ ผมค่อยเดินตามหลังท่านคือให้เกียรติวัดบ้าน คือท่านเป็นเจ้าของพื้นที่เราก็ต้องให้เกียรติ ปล่อยให้วัดบ้านท่านเดินออกไปก่อน ผมก็จะสังเกตดู ผมก็จะไปนั่งสมาธิสงบมั่งไม่สงบมั่งก็แล้วแต่เนาะเมื่อก่อนมันไม่มีหลักมีเกณฑ์เท่าไหร่ บางทีก็สงบบางทีก็ไม่สงบไปนั่งให้ยุงกัดอยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ดอนปู่ตานะเพราะป่าตรงนั้นมันจะเป็นป่าช้าเก่า ป่ารกอยู่ ต้นไม้เยอะอยู่ เวลาไปบิณฑบาตญาติโยมก็จะนั่งรอเป็นแถวเด้ เอาเสื่อเอาอะไรมาปูนั่งรอผมด้วยนะ ผมก็จะให้โยมเอาเก้าอี้มาตัวหนึ่ง มาให้ผมให้พร เออเพราะผมจะไม่ยืนให้พรเมื่อก่อน เพราะผมเคยทำมากับครูบาอาจารย์ท่านสอนมาอย่างนี้ เพราะแถวบ้านผมนะ เวลาใส่บาตรแล้วต้องรับพรกรวดน้ำอะไรพวกนี้คือมันเป็นความเชื่อ ถามว่ามันผิดหรือมันถูก มันไม่ผิดไม่ถูก ไม่ผิดไม่ถูก เราต้องมองเอาประโยชน์เมื่อก่อนผมอยู่ไม่เป็นไงเมื่อก่อนผมไปบิณฑบาตผมไม่ได้ให้พรเมื่อก่อนแถวบ้านผมนะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดผม เขาก็ตำหนิผม เกิดการแตกแยกขึ้นมาแล้ว เห็นไหมเพราะเราไปยึด เพราะเราไม่รู้ประเพณีแถวนั้นมันเป็นอย่างนั้น รู้อยู่แต่เราจะไปแก้ไขคนอื่นนะ จะไปแก้ไขความเชื่อประเพณีพวกนี้ยากมาก บางทีเราก็ต้องอารุ่มอร่วย นี่เราต้องอารุ่มอร่วยกัน ผมก็หาอุบายวิธีให้เขาเอาเก้าอี้มาผมก็ไม่ต้องยืนแล้ว ญาติโยมเขาก็รู้บัดเขาก็เอาเก้าอี้มา ตั้งรอผมพอรับบิณฑบาตเสร็จผมก็จะนั่งให้พรเขา เออ ยะถา อะไรลัดเอา เอาแค่ย่อๆแล้วก็อภิวาทนาสีลิสนิจังอะไรพวกนี้ มันก็ดีทั้งสองฝ่ายบัด มันก็ไม่ขัดแย้งกันแล้ว เห็นไหมบางทีนี่ หิ้วของจาก หมู่บ้านนั่นอู้ก็จะไปถึงเนาะเดินกลับอีกห้ากิโลยางตายออกเนอะนะ บางคนเขาเห็นเขาขี่รถผ่านเฉยแหละ เพราะเขาไม่ได้ค่อยได้ศรัทธาผมเท่าไหร่นะ เพราะผมทำแตกต่างจากหมู่คณะในพื้นที่แถวนั้น กว่าเขาจะ ขับรถออกมาส่งผมได้ผมใช้เวลาตั้งหลายเดือนนะ เราก็ตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นแหละใครจะไปส่งก็ได้ไม่ไปส่งก็ได้อย่างนี้ ของผมก็หิ้วกลับ นี่โอ้สู้กับใจตัวเองอยู่นานเหมือนกันนะสามปีสี่ปีแล้วนะ กว่าผมจะเจอหลวงตาเนี่ย ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันนะ ไปนอนตามป่าช้าเออป่าช้านี้รู้สึกว่ามัน ชินแล้วก็ย้ายไปนอนป่าใหม่ นี่ส่วนมากผมจะชอบไปคนเดียว ชอบไปคนเดียวมันสบาย ป่านี้เออรู้สึก เราไม่อยากอยู่แล้วแล้วก็เปลี่ยนป่าใหม่อีก อย่างนี้ผมจะไปเรื่อยๆของผมหน้าออกพรรษาแล้วเนี่ย ผมจะไปเรื่อยๆไม่ค่อยได้อยู่วัดหรอก นี่ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยมาอยู่กับหลวงตาเนี่ยผมไปขอ พระอุปัชฌาย์เนี่ยสามรอบนู่นนะ ขนาดผมพรรษาสี่แล้วนะ พระอุปัชฌาย์ก็ไม่อนุญาตนะเที่ยวแรกนะท่านก็นั่งเฉยอยู่ ท่านไม่พูดอะไรเลย เที่ยวที่สองก็ไปขออีกท่านก็ไม่พูด เที่ยวที่สามนู่นท่านถึงอนุญาตผม อนุญาตก็อนุญาตแบบ ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ ท่านก็บอกว่าให้ไปก่อนเข้าพรรษาก็ให้กลับไปจำพรรษาอยู่ที่บ้าน เพราะอะไรพระพื้นที่แถวนั้นมันน้อย วันละประมาณสักสองรูปสามรูปเท่านั้นเองเต็มที่ก็อยู่อยู่ประมาณห้ารูปเท่านั้น มันไม่ค่อยมีพระเท่าไหร่ แล้วผมเป็นคนที่สวดมนต์เก่งบัด พระอุปัชฌาย์ก็ อยากเอาผมไปอยู่ด้วยบัด แต่ผมก็ไม่ชอบบัด เห็นไหมทั้งๆที่กิจนิมนต์นี่เยอะมากนะวัดพระอุปัชฌาย์เนี่ย ถ้าจะเอาเงินแสนเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเอง กิจนิมนต์เยอะ คนทำบุญดีอยู่แถวบ้านผมนะ เดี๋ยวก็เลี้ยง สังฆทานตอนเช้า เดี๋ยวก็เลี้ยงสังฆทานตอนเพลอะไรอย่างเงี้ย กิจนิมนต์นี่ค่อนข้างจะเยอะ เพราะเป็นพื้นที่ที่เขาค้าขายแล้วการเงินเขาดีแถวนั้น สวดอภิธรรมเนี่ยโอ้งานหนึ่งสามพันสี่พัน ทำไมผมไม่เอาล่ะบัด ทั้งทั้งที่กุฏิก็มีว่างอยู่ พระอุปัชฌาย์ก็บอกเข้ามาอยู่ ได้แล้วเด้อ กุฏิก็ว่างแล้ว ทำเผื่อแล้วอะไรอย่างนี้ ผมก็ไม่รับปากแล้วก็ไม่ปฏิเสธ ผมก็ได้แค่นั่งฟังเฉยๆ เพราะผมรู้ว่าสิ่งนี้มันจะเป็นตัวขวางตัวกั้นในการภาวนาผม จนหมู่คณะบอกว่าใบไม้เนี่ยมันซื้อกาแฟกินไม่ได้นะว่าสัน มันต้องเอาเงินซื้อกาแฟนะเด้ข้าเจ้าว่า หมู่คณะเขา คล้ายๆกับว่าพูด พูดเหน็บแนมว่างั้นเถอะ แต่ผมก็ไม่ได้สนนะ ผมกาแฟผมก็มีกินอยู่ เวลาผมไปบิณฑบาตเนี่ยโอ้เขาใส่บาตรดีนะ เขาจัดเป็นชุดเป็นชุดนะนะ กับข้าวข้าวขนมผลไม้อะไรเขาจัดเตรียมให้หมดเลย กาแฟก็ใส่ทีละ ห่อทีละห่อนู่นนะ ไม่ใช่ใส่ทีละซองนะ เขาใส่ทีละห่อนู่น ไม่ใช่ธรรมดานะ ว่าคือจังย่องเจ้าของ ใครที่มีโอกาสไปบ้านผมอย่างครูบาปูไปเคยไปแล้วเนาะครูบาปูเนาะ พาครูบาปูไปเดินบิณฑบาตเนี่ยโอ้ ถามครูบาปูเอา นี่ กว่าคนจะศรัทธาขึ้นมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องอดทนมากนะทนต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทนต่อใจตัวเองทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศความ เหน็บความหนาวความ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอะไรสารพัดอย่างนะ นี่ ในเวลาผมไปบิณฑบาตเนี่ยรู้ว่าบ้านไหนป่วย หรือคนไหนที่มารับบิณฑบาตไม่ได้ผมจะเข้าไปในบ้านเขาเลย <coughs> เพื่อให้โอกาสเขา ผมจะสังเกตดูไงเดินบิณฑบาตคนไหนไม่ใส่บาตรผมเนี่ยผมจะเดินเข้าไปในบ้านเลย เพราะผมดูแล้วอุ้ยยายคนนี้อายุเจ็ดสิบแปดสิบใกล้จะตายแล้ว ผมไปบิณฑบาตอยู่เป็นปีทำไมผมจะไม่รู้หรอบ้านไหนเป็นยังไง แต่ไม่ได้รู้จักนิสัยหมดนะความหมายนั่นนะ เห็นก็นั่งนึ่งข้าวอยู่ผมก็ไปยืนรอก่อนที่แรกเขาก็งงเลย เฮ้ยพระองค์นี้มายืนทำไมบ้านนะ ก็เฉย วันที่สองผมก็ไปยืนอีก ผมเห็นแล้วนี่ว่ายายคนนี้ ไม่ค่อยให้ทานเลยวัดก็ไม่ได้ไปจังหัน นั่งเฝ้าหม้อข้าวอยู่นั่นแหละ เห็นไหมคนเราถ้า ไม่มีใครสอนไม่มีใครบอกบางคนแก่ก็ ไม่รู้ความเหมือนกันนะ คิดไม่เป็นเหมือนกันนะเพราะเขาคิดว่า เออสิ่งที่ ทางที่เขาจะไปเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าเขาจะไปตรงไหน เขาก็รู้แค่ว่าเกิดมาชาตินี้กูก็มีอยู่มีกินก็พอแล้วไม่ได้คิดเผื่อว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง พรุ่งนี้ก็เหมือนชาติหน้านั่นแหละพรุ่งนี้นะ เราต้องคิดเผื่อไว้เนาะ จริงไหมล่ะก็นั่งเฝ้าหม้อข้าวอยู่นะ วันที่สามผมก็ไปยืนอีกเมื่อยืนแล้ว เขาไม่รู้เรื่องผมก็ต้องเดินเข้าไปเลย คล้ายๆกับว่า หน้าด้านก็ว่าได้เนาะ ผมก็บอกไม่ไงจกเขามาใส่บาตรว่าสันเขาว่าท่านสุกว่าสันซิก ซิกเอาก้นหัวนั่นขึ้นมาว่าสัน เอามาใส่บาตรว่าสัน แต่ผมมีของในบาตรผมก็จะเอาให้ได้บันเปิดใจเขาก่อน มีขนมมีอะไรผมก็เอาให้วันรุ่งขึ้นมาผมก็ไปอีก ไปก็ ถ้าแกยังไม่ยอมมาใส่บาตรผมก็ต้องเข้าไปก่อน บางคนป่วยติดเตียงอยู่ข้างบนเนี่ยผมเดินเข้าไปขึ้นไปบนบ้านเลยนะ เดินขึ้นไปเลย บางคนเขามาออกมาใส่บาตรข้างนอกไม่ได้ผมก็จะรู้เลย ถ้าประตูหน้าบ้านเขาเปิดผมก็จะเดินเข้าไป เขาก็รู้กันเลย เขาก็เตรียมของไว้ใส่บาตรเรา เห็นไหม บางคนปกติอยู่ใส่บาตรปกติพอผมไม่เจอสองสามวันหรืออาทิตย์หนึ่งไม่มาใส่บาตรผมก็จะถามเลย ยายคนนี้ไปไหนนอนอยู่ข้างบนป่วยผมก็เดินขึ้นไปบนบ้านเลย เห็นไหมบางทีพวกเราต้อง พระเราเนี่ยบางทีก็ต้องพลิกแพงให้มันเป็นนะ พลิกแพงให้เป็นนะมันถึงจะเข้าถึงโยม นี่เราต้องนำศาสนาอื่นบางอย่างที่มันดีมาประยุกต์ใช้ด้วย อย่างศาสนาคริสต์นี่เขาดียังไงนะ ศาสนาคริสต์นี่ เขาเคาะประตูบ้านเลยนะศาสนาคริสต์นี่ จริงไหมล่ะดีไหมล่ะ เขาไปสอนถึงบ้านเลยอย่างเงี้ย เคาะประตูบ้านก็ไปแจกโน่นแจกนี่อะไรอย่างเงี้ยผมก็มองว่าศาสนาคริสต์นี่ดีอย่างนี้ ผมก็เลยเอาแนวทางพวกนี้มาประยุกต์ใช้เห็นไหมพระอาจารย์สมภพก็เคยนับถือคริสต์มาก่อน พระอาจารย์สมภพนี่ ก่อนท่านจะบวชนี่จนจะเป็นบาทหลวงแล้ว น้ำอะไรมันแห้งเลยไม่ได้ อาบน้ำอะไรนั่น ก็เลยไม่ได้เป็นบาทหลวงเลยท่านก็มาศึกษาพระไตรปิฎก แต่ ศาสนาคริสต์ก็ยังมานิมนต์ท่านไปเทศเหมือนเดิมนะ ศาสนาพราหมณ์เขาก็ดีอย่างหนึ่งของเขา เห็นไหมเราต้องเราไม่ได้ผมไม่ได้ปฏิเสธพราหมณ์นะ แต่ผมจะพูดว่าศาสนาพุทธสอนอย่างนี้เท่านั้นเองศาสนาพราหมณ์เราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัย เข้ากับขนบธรรมเนียมประเพณีบ้านเมืองเราอย่างนี้ศาสนาฮินดูเขาดียังไงล่ะเจอผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะมือไปแตะตีนแล้วมือลูบหัวตัวเองบ่งบอกถึงอะไร ความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เรื่องพวกนี้ เห็นไหมล่ะ ทุกศาสนาเราต้อง อย่าปิดกั้นกัน อย่าปฏิเสธ ขอให้มันอยู่ร่วมกันได้ภายในพื้นที่ภายในชุมชนภายในประเทศเนี่ย ไม่ใช่ไปต่อต้านกันนะ ใครจะสร้างมัสยิดก็ปล่อยเขาสร้างไปอย่างเงี้ย ถ้าเราไปกีดกันเนี่ยเหมือนเห็นแก่ตัวไหมล่ะ เฮ้ยเขาจะไปสร้างโบสถ์คริสต์ก็ปล่อยเขาสร้างไป เพราะผืนแผ่นดินไทยเนี่ยเป็น มันสามารถอยู่ร่วมกันได้หมด ทำไมเราต้องไปกีดกันล่ะ เฮ้ยผมว่ามัน มันไม่เป็นธรรมเท่าไหร่นะ นี่การรักษาศาสนาบางทีมันรักษาไม่เป็น ไปต่อต้านเขาแล้วก็จะไปสร้างมัสยิดอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราสร้างวัดทำไมพากันสร้างได้ล่ะมัน จริงไหมผมไม่ได้เข้าข้างศาสนา ใดศาสนาหนึ่งนะ ทำยังไงมันจะเป็นกลางมากที่สุด แล้วแล้วมันจะเกิดการขัดแย้งเนี่ยมีแรงกดย่อมมีแรงต้านในตัวของมันเอง นี่ ถ้ามีแรงกดย่อมมีแรงต้านทันทีเลย นี่คือหลวงตาท่านจะสอนผมอย่างนี้ จริงไหมล่ะที่เราล่ะโอ้ยสร้างโบสถ์สร้างอะไรขึ้นมาสารพัดแล้ว พอศาสนาอื่นเขาจะมาแทรก เขาจะมาสร้างมัสยิดเขาจะมาสร้างโบสถ์อะไรพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปต่อต้านกันแล้ว แล้วเวลาเขาต่อต้านขึ้นไปยังไงล่ะมัน เฮ้ยมันจะเกิดความแตกแยกขึ้นมาภายในประเทศเรา จริงไหมล่ะทุกวันนี้พราหมณ์ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้เนาะ จริงไหมเวลามีการมีงานอย่างนี้พระเราก็ไปร่วมกับพราหมณ์ก็มี แต่พุทธก็ต้องแยกให้มันออกอย่างชัดเจน แยกเฉยๆนะไม่ใช่สร้างความแตกแยกนะ พราหมณ์จะมาร่วมก็มาได้จะเป็นอะไรล่ะ จริงไหม เขาจะทำก็ปล่อยเขาทำไปดิเขามีความเชื่ออย่างนั้นนะแต่เราก็ต้องเชื่อในหลักพระธรรมคำสอนแต่อย่าให้มันขัดแย้งกันเท่านั้นเอง เหมือนอิสลามเนี่ยมันนอนอยู่บนกุฏิผมทำไมผมให้นอนได้ล่ะมัน ผมก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่เขาอยากละหมาดก็ปล่อยเขาละหมาดไป ผมไม่ได้พูดเล่นนะนี่ อิสลามเนี่ยมันนอนอยู่กุฏิผมก็เป็นเพื่อนกันก็ไปนวดขาให้ผมอยู่ ก็คุยกันสัพเพเหระไปเราจะคุยเรื่องศาสนา คุยเรื่องความเป็นอยู่เรื่องการใช้ชีวิตอะไรพวกนี้จะเอาความเชื่อทางด้านศาสนามาคุยกันทะเลาะกันเลย เขาก็เชื่อของเขาอย่างนั้นเราก็เชื่อของเราอย่างนี้เราก็ต้องเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่เราไม่ได้ไปลบหลู่ความเชื่อของศาสนา อิสลามศาสนาคริสต์ศาสนาฮินดูศาสนาพราหมณ์เราไม่ได้ลบหลู่ความเชื่อของเขา เพียงแต่เราทำตามไม่ได้ในบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเอง มันก็จะสามัคคีกันในตัวแล้ว เห็นไหมไปตลาดเนี่ยรู้ว่าเขากินหมูไม่ได้ผมก็ซื้อไก่ซื้อไก่ทอดมาให้ ซื้อข้าวมันไก่มาให้อย่างนี้มันก็ ถูกกันแล้วเห็นไหมล่ะ เราก็ไม่ได้ไปขัดความเชื่อของเขานะ เห็นไหมล่ะ เราจะทำวัดสวดมนต์เราก็ทำไปสิเขาจะละหมาดก็ปล่อยเขาละหมาดไปอย่างนี้ เหมือนพี่สดนี่นักมวยแชมป์โลกเนี่ย เขาก็อิสลามเหมือนกันนะพี่สดนะ ก็มานอนอยู่กุฏิกับผมตั้ง หลายวันนะ เข้าไปนอนในห้องกับผมสามคืนอย่างเงี้ยคืนที่คืนที่สี่ก็เปลี่ยนห้องไปนอนห้องใหม่ ก็ได้คุยกันก่อนจะนอนพี่สดก็กราบผมประจำเลย พี่สดก็บอกว่าเขานับถือ อิสลามก็จริงแต่เขาเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้ามันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะ เขาก็นั่งสมาธิเขาก็ฝึกฌานฝึกสมาธิเหมือนกันนะพี่สดเนี่ย ผมก็ซื้อไก่ซื้ออะไรให้เขานะซื้อไก่ย่างซื้อไก่จ้ออะไรพวกนี้ ซื้อไก่ทอด เพราะรู้ว่าพี่สดเขาไม่กินหมูไงผมก็ซื้ออาหารพวกนี้มาให้เขาข้าวมันไก่อะไรพวกนี้ผมก็เตรียมไว้ให้ เขาไม่เห็นแปลกเนี่ยเรามีน้ำจิตน้ำใจดิ ถ้าเราไปต่อต้านกันนะโอ้ยคนไทยเหมือนกัน แม้กระทั่งคน ชนชาติอื่นก็ตาม เราต้องเปิดใจให้กว้างนะพวกเรา เปิดใจให้กว้างแล้วการ ขัดแย้งกัน เออแตกแยกมันจะลดลง อยู่ร่วมได้หมด หลวงตาท่านไม่ได้ปฏิเสธนะ แม้แม้กระทั่งเรื่องนิกายเนี่ยหลวงตาท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยนะ ไม่ว่านิกายไหนมาก็ตามวัดของอาคันตุกะคืออะไรล่ะ มันต้องแยกนิกายหรือเปล่าล่ะวัดของอาคันตุกะเนี่ย วัดของมหานิกายอาคันตุกะก็อันเดียวกัน วัดของภิกษุเจ้าถิ่นก็อันเดียวกัน ในเมื่ออาคันตุกะจรมาเนี่ยไม่ว่าธรรมยุตมหานิกายมันก็ต้องต้อนรับอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ต้อนรับล่ะขัดแย้งต่อพระวินัยแล้ว ถึงแม้เขาจะชั่วเขาจะเลวมาขนาดไหนก็ตามต้องต้อนรับไว้ก่อน ถึงแม้เขาจะปลอมเป็นพระมาเราก็ต้องต้อนรับเหมือนเดิม เพราะเราดูเครื่องหมายนี่คือผ้ากาสาวพัดทรงผมอะไรพวกนี้ ไอ้เรื่องปลอมไม่ปลอมก็ กรรมของเขาแล้วเขาทำไม่ดีเขาก็ได้รับผลกรรมนั่นเองของเขา เท่านั้นเองมันก็อยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกขึ้นแล้ว เห็นไหมล่ะบางคนก็บอกว่าไปให้พระครูธีระเข้ามาพักทำไมอะไรอย่างนี้นี่คือวัดของภิกษุเจ้าถิ่น วัดของภิกษุคันตุกะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพักวัดไหนก็ได้ แต่เรื่องการที่จะอยู่แบบถาวรเลยก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็ดูไปตามเหตุสิ จริงไหมล่ะ นี่ถ้าเกิดว่าเขาไปวัดแล้วเป็นวัดเป็นสถานที่ยังไงล่ะ นิติบุคคลหรือเปล่าล่ะวัดหรือยังไง เป็นนิติบุคคลไหมผมก็ไม่รู้เรื่องกฎหมาย มันก็เป็นสาธารณะนี่ พระรูปไหนก็สามารถเข้ามาอยู่ได้นี่ เข้ามาพักได้นี่ส่วนการอยู่ร่วมกันแล้ว มันจะเข้ากันได้หรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งก็ค่อยพิจารณาไปตามเหตุ แต่แรกๆเราต้องต้อนรับไว้ก่อนคือวัดของภิกษุเจ้าถิ่นมันมีอยู่แล้ว เห็นไหมล่ะนี่คือพระวินัยคือกฎข้อบังคับของสงฆ์เรา แต่บางสถานที่นี่โอ้ยไม่รู้อะไร หวงแม้กระทั่งวัด เข้าไปอยู่ไม่ได้เลยบางวัดนะเข้าไปพักไม่ได้เลยไล่หนีเลยก็มี
มีคนแอบเข้าไปเอาของไปขโมย
เฮ้ ก็ในเมื่อมันมีก็ต้องยอมรับสิ จะไม่ให้อะไรมันหายเลยก็เป็นไปไม่ได้ จริงไหม อะไรล่ะมันจะเที่ยงแท้แน่นอนเนี่ย ถ้าไม่อยากให้มันหายก็อย่าให้มันมีตัว เหมือนบางคนนี่ล็อกกุฏิอย่างเงี้ย เราไม่ได้ตำหนินะ ผมไม่ได้ตำหนินะว่าล็อกกุฏิทำไมถึงล็อกเรามันมีของ เฮ้ ก็จะพากันสะสมดีล่ะ ถ้าไม่สะสมมันก็ไม่ต้องไปล็อกกุฏิแล้วแต่ถ้าคนที่รับผิดชอบเรื่องงานเรื่องไอทีอะไรพวกนี้ผมไม่ได้ว่านะ เพราะทุกวันนี้โลกมันทันสมัยขึ้นพระเราก็ต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ใช้นู่นใช้นี่เพื่อติดต่อสื่อสารกับเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ เรื่องเอกสารเรื่องอะไรพวกนี้ข้อมูลมันส่งทาง ออนไลน์หมดแล้วทุกวันนี้ คนที่มีหน้าที่ตรงนี้ผมไม่ได้ว่า เพราะจับมือใครดมไม่ได้แม้แต่กระทั่งพระเรามาบวช ถ้าคนมี ส่วนรับผิดชอบ อะไรพวกนี้ก็ สามารถป้องกันทรัพย์สินที่มีอยู่ได้ แต่สำหรับคนที่ไม่มีส่วนรับผิดชอบไม่รู้จะไปสะสมอะไร มันกลัวหายตอนมันถึงล็อกอะเนาะ สำหรับคนที่ไม่มีหน้าที่รับผิดชอบนะ ถ้าไม่มีน้ำตาลมดมันก็ไม่ขึ้น จริงไหม กุฏิผมนี่ไม่เคยล็อกเลย แค่ปิดประตูไว้เฉยๆใครอยากไปเอาก็ไปเอา มันก็มีแค่ผ้าไม่กี่ผืนเท่านั้นอยู่ข้างในนั่นนะ สบู่ยาสีฟันเท่านั้นเอง เล็กๆน้อยๆพอผมได้ใช้เท่านั้นเอง เวลานอนก็ไม่เคยล็อกประตูเลย ไม่เคยล็อก แค่ปิดประตูเฉยๆบทจะตายอยู่ตรงไหนมันก็ตายแต่ไม่ได้ประมาทน่าจะบอกให้นะ ที่พูดอยู่นี่ไม่ได้ประมาท นี่เราควรหาประโยชน์